แกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง มาช่องตาอูอย่างดีมากินแกงเห็ดเผิ้ง ตัวนี้ก็บักหอย ตัวนี้ก็บักหอยพี่น้อง ซื้อมาเสียมาต้ม คนหลายคักพี่น้อง เขามาหาของป่า ไข่มดแดง นี่ก็คือไข่มดแดงล่ะพี่น้อง
ของป่ามันอยู่เส้นใต้ สามคนเก้า จะห่อมากินแกง
มากินของป่า แต่เฮามากินแกงเห็ด
แกงเห็ดเผิ้ง
เอ้า อันเฮากินอันของป่าคือเพิ่นบ่กิน เฮาก็กินแกงเห็ดนี่ล่ะ แกงเห็ดนี่ก็ของป่าคือกันล่ะ ว่าสิมาแกงเห็ดละโงกกินคักๆ ก็ได้เห็ดเผิ้งพี่น้อง มากินข้าวใกล้ๆ นี่ มากินจังซี่บ่นี่ ทอดเนื้อ ทอดมา โอ้ย ห่อมาแต่ประเทศไทย มากินอยู่ประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ นั่นบ่กระจุง เพิ่นสิเอามาก้อยมาลาบกิน
ผัดเผ็ด จะได้ค่ะ
คือเป็นจังซั่น บ่ได้มียานางใส่เลยเนาะ มาฮอดบักไก่ มาฮอดเมืองลาว มากินแกงเห็ดเผิ้ง โอ้ย พี่น้อง มาฮอดเมืองลาว มากินแกงเห็ดเผิ้ง ใส่ผักอีตู่ก่อนพี่น้อง ใส่ส้มใส่หอมตื่มเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง คนๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บ้านเฮาถืก
ถืกกว่านี้
หาข่อยนี่เป็นหยังบ่ค่อยซื้อผักมา บ่ได้ซื้อเห็ดเพาะมาใส่เนาะ
โอ้ยบ่
เฮ็ดเพาะน่ะ เฮ็ดเพาะอัน
แล้วสิว่า
เฒ่าๆยามๆนั่นบ่
ไป คือไปกินกับเขา
ลูกศิษย์ ใส่ตำบักหุ่ง
กำลังตำ
บ่ทันแล้ว
เอาอีพอกิน
แกงเห็ดผึ้ง
บ่มูเจ้าไม่เล็กย่างอยู่บ่
คือ
บ่จ้ะ
บ่ค่ะ
ข่อยจะให้500
คือสปอร์ตแท้
นั่นไปต้นนี่ มันเลี้ยงบ่แฮะ ไปกินเลยกินไปทอดกระดมมา
ไปหยังกินไปหยัง
มาเที่ยวซองตาอูเด้อพี่น้องนี่อย่าเข้าใจผิดว่ามาหม่องอื่นเด้อนี่ มาซองตาอูจ้า
เป็ดแห้งหอม
นี่บ่
อืม
พริกแห้ง
ไปออมกับแต่ หรือออม เล่นนะ นี่เขาบ่กินตัว ผู้ชวนมา
ตำปลา
ขาตำบักหุ่งอยู่พี่น้อง
ผักลวกหรือผักสดเราอะ
หมู่มานำกันหลายๆคนก็บ่ทันมาฮอดอยู่
เพราะว่าผักลวก
จากหมู่ไปทางใดไปซื้อตำบักหุ่งบ่ทันมาพี่น้อง ฮะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่แกงเห็ดประเทศลาวนี่แหม
แซ่บ
แซ่บบ่ หวยมันพอมาดูๆอยู่ตัวซั่น
ประเทศไทยแกล้งได้ล่ะ
ตอนบักฮวงเพิ่นพี่
เออ กับประเทศลาวเขาก็เฮ็ดกันดีกว่าเขาบ่เอามีดสองคม
เออก็นั่นล่ะ เอามีสองคนมันนี่เอานะว่าหัน
กับหลวงพระบาง
อันเดี๋ยวเรากำลังลวกผักสิตำให้เฮา ตำปลา
บัดนี้ก็สิออมเหม็นพี่น้อง
มันตัดที่สูง
ออมเหม็นใส่
เอามา
หวาย พี่น้องออมเหม็น เคยกินบ่น้อพี่น้องบ้านนี้ ออมเหม็นประเทศลาวพี่น้อง
แล้วประเทศไทยเป็นไทย
เบิ่งผู้ออมเหม็นเนี่ยพี่น้อง ผู้ออมเหม็นก็จ้อยๆนึงดอกบ่อ้วนเนาะ
แล้วคนมาเขากันยังจับ โอ้หอมทุเรียนเด้
พูดจะกินอีหยังไปกินอีหยัง
แต่พี่สุก็จะกินทุเรียน ฮะ โอ้โหแล้วลองโทรเบิ่ง
โทรบ่ได้ มันบ่มี หัวเลยบ่
เป็นตะมวนบ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินออมเหม็นน้ำกัน
หัวเหม็น
คนหลายแห่งพี่น้องเอ้ย ผู้กินก็กิน ผู้แกงก็แกง ผู้ออมก็ออมละพี่น้องมื้อนี้ ฮะ มีแต่แนวเผ็ดๆ บ่
ใช้อยู่เฮือนคือกัน เผ็ดหมด
มากินฮอดซองเต้าอู้พี้ก็ยังเผ็ดอยู่เนาะ จะแม่นคัก
เว้าได้อยู่ในประเทศไทยนะ
ทางพุ่นก็ล่างฟักพี่น้อง
ซิมลาวใส่ ไปต่างประเทศเขาก็ใส่ซิมต่างประเทศ
ตำบักหุ่งพี่น้อง กำลังถือขาตำบักหุ่งมา ตำบักหุ่งจ้า
น้ำมันเอาไว้
หม้อนี่กะเซา เตาถ่านนี่กะเซาพี่น้อง เซามาต้มมาแกง
ไปยังจะมากินสลิงร่วงมาเจ้าที่ว่า นอนอยู่ แล้วก็คือว่าก็สิไข่กู
กล่อง
ไข่มันว่ะ ไข่หนึ่งก็บ่มีเพราะไข่
อีหมวยมา
ถามคนก็ย่อยฟังว่ามันเป็นจังได
ไม่ฉันไม่กิน
แต่บ่ได้ตัวเด้อ
ของป่าทุกชีวิตจะไม่
ออม ออมก็สุกแล้วพี่น้อง
แต่ตังกูกินมาแต่ไหนตอนนี้กูกินมึงบอกกูกินลิงกับหมู
ออมหยังก็
ลิงกับหมู
ออมหยังก็ออมลิ้น
เอามันเขาบอกกู
แม่นอยู่ พอดีเลยได้เห็นเป็นเจ้าอ่อนๆ
เว้ยสิมันแสบ
มันไม่เงินหรอก
ไปกินใครกินกันจะจ่าดีขึ้น
มันถึงเงินมาจะใส่ เอาไปทำซอสบ่จานหนึ่งบ่
มันบ่หนา
เบิดแล้วบ่เมนูหยังก็คือสิเฮ็ดเบิดแล้วเนาะ
เพิ่นเว้า เออเว้าอ้อยเว้าหวานอยู่หันกิน เอาอีหลี
ผมแห้ง
เขาเว้าอี
ผมหวาย
โอ้ยตอนนี้ก็มีพวก
หยังเข้มบ่ ออมลิ้นออมหยังก็ออม
เข้มแล้วพอดี
ออมหยังก็
แม่น
อ้อมมี
ออมเหม็น
เหม็นเหม็นเหม็น
ออมเหม็น
แซ่บแซ่บแซ่บ
ออมเหม็น
ผู้ใดมันหอมขึ้นมา
หอยของกู
เอาสอนไหม
ใช้สอนเรา
มานำกันกับหกคนพี่น้อง
เจ้าก็กินน้ำกัน
เจ็ด
โอ้เจ็ดคน แม่นแม่นเจ็ดคน นับผิด มานำกันกับเจ็ดคนพี่น้อง
แซ่บ
กินมาเหียน หาเหียน
เออเขาก็กิน
ของป่า
หมูของเสีย
เออ
ของแซ่บบ่
บ่เคยได้กินก็เลยบ่กินมาซื่อๆนะ
อุ้ยมันถือ
บัวบัว เอามา
แกให้เบิ่งไง
ไม่ต้องเมื่อใด
เขาซื้อหน่อยกูซื้อเองเนาะ
เอาขามไปบ้านเฮาได้อยู่บ่ บ่ได้เด้อกินให้เบิดเด้อ
ยังมาให้บอกว่าอาสามีคนทำบหลายกินจังหวย
มากันเจ็ดคน
ปลาปั่นเขา
กูถ่ายให้มึงแอก
แกงของจะไปได้อยู่
เขาเนี่ยมึงไหน
อีหวงอีหวงอีหวงมันแอกหามึงอยู่
เห็นท้ายซะเดี๋ยว
นะคะโอเคแล้ว
ได้แล้ว อู้ใหญ่
เดี๋ยวไปวัด
โอ้
ไปวัด
อย่าไม่ทายอยู่ทางของเพิ่นเห็นหน้า
หอมไทยแล้ว
แต่ให้เขาไป
เพิ่นบ่ค่อยไปวัด เพิ่นไปอยู่วันศีล แต่วันศีลเพิ่นไปอยู่ วันธรรมดา คือมื้อนี้วันพระ
หลังจากกินข้าวแล้วก็มาเลาะตลาดกับพี่น้อง คือหน่วยใหญ่
เนาะ 30 ก็ซื้อได้เนาะ
กะต่าหาเห็ด
เอาแม่เจ้า
บ่ ใหญ่เกิน
ไปสิไปหาเห็ดให้ของ
ป๊าด ได้เห็ดเต็มนี่สิหามาได้บ่
แตะตาน่ะก็มัก
ข่อยมีอยู่ต้นน้อยๆ ส่ำนั้นน่ะ พูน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 แม่พูนพูนพูนต้นบ่ได้ แม่จักบาท
ดีอยู่เลยนะข่อย
นี่
แม่นบ่
ข่อยมีอยู่เลยค่ะ เป็นบาป มีแต่เอาสายแล้วก็จองไข่เอาอยู่ใส่กัน
เพิ่นสิซื้อกะต่าไปหาเห็ดล่ะพี่น้อง
ก็เหมือนกันอยู่
หน่วยนี่ แม่นมันอ้อมๆ ดี
50 บาทตัวใหญ่
เนี่ยเราสิเอาครก เอาบ่แม่ครกไหม ดีดีเลยเนาะ ทองเนาะ
สากกะสิเอาบ่สบาย สากกะสิเอาอยู่บ่
แม่นบ่ เขาเอา
ซุ่มกันยาวในสันแน่ก็ได้ แต่จะมา
แม่น
มันหนักดี
ซื้อเทิงสาก
สากมาแก่น
ขนาดบ้านอยู่ไกลๆ ป่าไกลๆ ดอนได้นี่ ซื้อสากพี่น้องเอ้ย
มาเทื่อนึง ปีละเทื่อจะได้กับเขา ปีหนึ่งจังเทื่อหนึ่งจังหลายสากแดงจังซี่
ซื้อนำแม่ค้าหลายๆ แน่ แม่ค้าก็ใจดีใจดีดอก
ว่าต้องการ 160 คนนั้นนี่ก่อน มันถือซ้ำกัน
หึ มาเบิ่งเสื้อผ้า มาเบิ่งผ้าถุงสำเร็จพี่น้อง งามบ่
ซินมาอันนะซิน
หลายคักพี่น้องเอ้ยพุ่น
สีม่วง
คือมืดแท้
ทุเรียนขายจังไดครับ
เอาบักแตงอันตี้ขึ้นเมือ แนวมันบ่ยาก
ฮะ โลละ 100
ไปเมือ
โอ้ ของเจ้าว่าขาย
ใกล้ปานใด 8 กิโลครับผม 8 กิโล
โอ้ย สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง พุ้นรถหลายขนาดเลย
เด้อ ตรง เพราะว่าไปนั้น ไปอยู่อัน ไปใกล้ไปสมัยนี้ ไปเอาเลขเงิน
รถเพิ่นมาเที่ยวนี่หลายพี่น้องหลาย
ก็หาเงิน น่าจะรถไปอีก
บรรยากาศของช่องตาอูเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ไปโลด ว่าโลดเล่าเมืองเมือง เด็ดเลย ตรงเลย เขา บ้านที่แรกเป็นบาก ที่สอง
แม่น เอาเดี๋ยวแม่เบิ่งให้ มือแม่ของบ้านจะมาเอา
มีแต่เห็ดพี่น้อง ถุงละจักบาทคน ถุงละ 100
บ่ขายเป็นโล เจ้าคือสมกันกับตัว
เห็ดละโงกนี่ดิ
ก็รับคนมาอยู่ ก็บ่มีอัน แม่นอันมันก็แข็งดีอยู่ได้ล่ะ
เออ มันก็บ่ทันเฒ่า
ขนมโพด มีคนใช่ไหมคะ
ดอกใหญ่แท้ เห็ดละโงกดอกใหญ่แฮง
อันนี้เห็ดไข่นะเนี่ย
เอาต้มติ้วแล้วเอาขนมจ้ะ
แถม งาม
ข่อยสิเอาไปใกล้นะ เพราะข่อยสิ
เอาไปกรุงเทพฯ
เออ
เอาปูไปได้ไหม
ขนาดนั้นเนาะ
เอาแต่ต้มติ้วเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
เอาไปปิ้งป่นเถอะแล้วเนาะนี่เนาะ เห็ดละโงกใหญ่ๆ
มันอ่อนหลายกว่า
มันยามนี่เนาะ มันบ่แม่นยามใหม่ๆ เด้
มีแก่มีอ่อน
มีแก่มีอ่อนสมกันนั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้ โตเพิ่นล้างเนาะ
ล้างแล้วบ่มี ราคาเดียวกัน
ถือไปถือมา เหี่ยวหอนเหี่ยวหอนอยู่
ไปส่องก็ลงมาแล้วพี่น้อง ไปส่องตะอูก็ได้มาฮอดบ้านละ แนวใดก็มีแต่เห็ดนี่ล่ะนี่ เห็ดละโงก เห็ดเขาไข่ ตัวนี้เห็ด เห็ดผึ้ง แต่จบคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวส่องตาอู ไปกันสี่ห้าคนพี่น้อง ไปหยังนั่นก็ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง สิพาไปเที่ยวส่อง ไปพ้อกันอยู่ส่องพุ้นละพี่น้อง